อ่ะสวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลจะมาชวนเด็กๆนะคะ ไปอ่านหนังสือภาษาอังกฤษกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านในหนังสือนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องพฤกษศาสตร์หรรษานะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการเรียนเรื่องนี้นะคะ เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมมาสอนเด็กๆ ฝึกให้เด็กๆอ่านนะคะอ่าคำแรกค่ะ T R E E tree ต้นไม้อ่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ T R E E tree ต้นไม้เก่งมากค่ะอ่ะคำต่อไปนะคะคำต่อไปอ่ะคำนี้ R O O T root รากอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ R O O T root รากนะคะสองคำแล้วนะคะอ่ะอีกคำหนึ่งนะคะ T R U N K trunk ลำต้นอ่ะอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ T R U N K trunk ลำต้นอ่ะได้ไหมคะอ่ะคำสุดท้ายค่ะเด็กๆคำสุดท้ายนะคะอ่ะ L E A V E S leaf ใบไม้นะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะอ่านตามคุณครูอีกรอบหนึ่ง L E A V E S leaf ใบไม้นะคะเป็นยังไงคะคำศัพท์ทั้งสี่คำนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะให้เด็กๆฝึกท่องนะคะหัดท่องทุกวันนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปอ่านคำศัพท์ในหนังสือกันนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปอ่านกันค่ะ หยิบหนังสือออกมาแล้วนะคะให้เด็กๆหยิบเล่มนี้นะคะ Reading English Book ทูนะคะเราจะอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สิบสอง ค่ะเด็กๆหนึ่งนำสองจะอยู่ตรงมุมซ้ายมือข้างล่างนี้นะคะครั้งที่แล้วเราอ่าน กันไปแล้วนะคะ clothing ของผู้หญิงก็คือการแต่งกายของผู้หญิงใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาดูซิว่าการแต่งกายของผู้ชาย เครื่องแต่งกายของผู้ชายมีอะไรบ้างนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะอ่ะดูคำแรกค่ะ อ่านตามคุณครูเลยนะคะเด็กๆ C L O T H I N G clothing แปลว่าเสื้อผ้านะคะอ่ะอีกรอบนึงนะคะ C L O T H I N G clothing เสื้อผ้า อ่ะดูคำต่อไปนะคะ เด็กๆดูคำต่อไปคำนี้ นี่จะมีลูกศรโยงมานี่เลยที่รูปเนคไทนะคะอ่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ T I E tie necktie อีกรอบหนึ่งนะคะ T I E tie necktie อ่ะทีนี้เรามาดูต่อไปต่อไปตรงนี้ค่ะเด็กๆอ่าอ่านตามคุณครูนะคะ S H I R T shirt แปลว่าเสื้อนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งค่ะ S H I R T shirt เสื้อนะคะอ่ะต่อไปค่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ เข็มขัดนะคะ ภาษาอังกฤษ B E L T belt เข็มขัด อ่ะอ่านตามอีกรอบหนึ่งนะคะ B E L T belt เข็มขัด เก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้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 เห็นไหมคะ ที่ข้อมือนี่นะคะอ่ะคำศัพท์อ่านตามคุณครูค่ะ W A T C H watch นาฬิกาอ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ W A T C H watch นาฬิกา นาฬิกาข้อมือนะคะอ่ะคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้าย T R O U S E R S trousers กางเกงขายาวอ่ะอ่านตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ T R O U S E R S trousers กางเกงขายาวอ่ะแถมอีกคำหนึ่งค่ะเด็กๆคำนี้เด็กๆน่าจะอ่านกันได้นะคะ M A N man ผู้ชาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ M A N man ผู้ชายอ่ะเห็นไหมคะเด็กๆคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ยากเลยนะคะให้เด็กๆอ่านทบทวนทุกวันนะคะอ่านเสร็จแล้วให้คุณแม่เซ็นชื่อให้คุณครูหน่อยอ่าว่าหนูอ่านแล้วนะคะอ่าลงวันที่ด้วยก็ได้นะคะวันนี้วันที่ยี่สิบสองพย เห็นไหมคะตัวย่อพอจุดยอจุดพศหกสี่ แค่นี้เอง เห็นไหมคะให้คุณพ่อคุณแม่เซ็นชื่อให้คุณครูหน่อยแสดงว่าหนูอ่านแล้วใครมีลายเซ็นอย่างนี้แสดงว่าหนูอ่านแล้วนะคะ คุณครูปรบมือให้เก่ง เด็กเก่งทุกคนนะคะอ่ะอย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะที่คุณครูสอนไปต้นคลิปนะคะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในหน่วยการเรียนของเราเด็กๆทบทวนด้วยนะคะอ่ะวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย